เหนียว
ครับไหมพี่
ได้ได้พี่ได้
ได้
ฉุนเท่าเท่ากันเท่ากันเป้าตึงก็บอกพี่นะ เป้าตึงมันจะแสดงว่าคับ
ตึงๆอยู่ได้อยู่นะได้อยู่
เพราะชุดนี้มันมันมันปี๊บปี๊บอะมันของน้อย
ใช่
อาใส่ใส่ขาให้เสร็จก่อนพี่เนาะ ใส่รองเท้าบูทหัวทีหลัง
เดี๋ยวหัวเขาใส่
ใส่ได้ไหม บูทมันเล็กป่ะ
เออเหมือนเท้าจะเล็ก
เหยียบส้นก็ได้เหยียบส้นไว้ก็ได้
ใส่ เหยียบได้ไหม
ให้ฉุนดิเอาคู่ใหญ่คู่นู้นไม่ได้ อ่ะแล้วก็แล้วก็เอาชุด coverall คลุมรองเท้าคลุมรองเท้าเข้ามา นั่นแหละคลุมรองเท้าบูทนะครับ
พูดออกมาเลยเขาจะได้
อันนี้คือจุดสำคัญนะคะ เวลาถอดเนาะเวลาใส่รองเท้าบูทไปเนี่ยให้เอาขากางเกงนะคะชุด coverall เนี่ยครอบลงไปที่รองเท้านะถุงเท้าเนี่ยอยู่ด้านในนะนะคะถุงเท้าเนี่ยคืออยู่ด้านใน
ไม่ได้ไม่ต้องใส่
อ่ะครอบครอบเหยียบได้ไหมรองเท้าเล็กใช่ไหม
สมมติว่าใส่แล้วเพราะ
อ่ะสมมติว่าใส่
เอาดึงขา
อ่ะคลุมไว้นะคะอ่ะคลุมคราวนี้เวลานั้นเสร็จแล้วอ่าต่อไปก็คือเราก็ใส่ถุงมือชั้นที่หนึ่ง ถุงมือเราจะใส่อย่างน้อยสองชั้นนะคะ ชั้นที่หนึ่งเราจะใส่ ถุงมือสีฟ้าเขาเรียกว่าถุงมือในไตนะคะถุงมือในไตเนี่ยมันจะมีข้อดีตรงที่ว่ามันสามารถเวลาเราจับอะไรน้ำอะไรเงี้ยมันจะลื่นมันจะไหลได้ง่ายนะคะแล้วก็มันจะดูดดูดกระชับมือแต่ข้อเสียของมันเนี่ยใส่ยากมากนะคะเพราะมันไม่มีแป้งด้านในนะคะ ค่ะ
แต่มีปัญหาจะมีไซส์
ไม่มีไซส์มันจะมีแต่ไซส์เล็กไซส์ S เนาะงั้นงั้นงั้นเอาใส่ใส่สีขาวสองสองอันก็ได้ค่ะ
แล้วก็เลือกคนตัวใหญ่มาเนาะ
เออ ถุงมือถุงมือชั้นที่หนึ่งนะคะเราใส่ไปแล้วเอาแขนเสื้อนะคะใส่ทับเข้าไป สังเกตไหมคะเวลาใส่อ่ะพี่จะให้ใส่ไล่ตั้งแต่ข้างล่างขึ้นข้างบน เพราะว่าอะไรเกิดเราไปใส่ เอ็น เก้าห้า ก่อนอ่ะกว่าจะแต่งชุดเสร็จนะคะ เนาะมันก็จะเหนื่อย แล้วถ้าเกิดมีโบชัวบางอย่างนะคะเขาจะแนะนำให้เราใส่ เอ็น เก้าห้า ก่อนนู่นนี่นั่นอันนั้นนะคะมันก็จะเหมาะกับการที่เราต้องแต่งตัวอยู่กับคนอื่นเยอะๆนะคะแต่ถ้าเราแต่งอยู่ในห้องส่วนตัวหรือว่าห้องบริเวณที่จัดไว้ให้อะค่ะ อ่ะใส่ถุงมือก่อนสองชั้นนะคะ อย่างน้อยนะ แต่ถ้าเราเรานึกถึงหัตถการถ้าเป็นพยาบาลนะคะ ถ้าเกิดว่าเราจะต้องไปดูแลคนไข้สองคนในเวลาชุดเดียวกัน พี่จะแนะนำน้องว่าขอใส่สามชั้นไปเลย คือดูแลคนไข้คนนี้เสร็จถอดถุงมือทิ้ง เราก็ไม่ต้องไปใส่อีกนะคะ ใช้ถุงมือชั้นที่สองเนี่ยไปดูแลไปสัมผัสจับต้องคนไข้โควิดอีกคนนึงเนาะ อ่าขั้นพื้นฐานก็คือสองชั้น เสร็จแล้วนะคะ เราคราวนี้เรามาใส่ คราวนี้ เอ็น เก้าห้า เรามาใส่ เอ็น เก้าห้า วิธีใส่ เอ็น เก้าห้า นะคะ อ่าเอาวางไว้ที่อุ้งมือ เอาใส่ไว้ด้านหลัง อ่า แล้วก็ อ่า เอาวางแมสไว้ก่อนค่ะ วางไว้ก่อน อ่า ใส่ เส้นบนนะคะ เอาไว้เหนือหู เส้นล่างเอาไว้ใต้หู ถ้าบางคนเอาทับหูไว้ จะเจ็บหูตลอดเวลานะคะ มันจะรัด เคยไหม ถอดชุดมาแล้วหูแดง เจ็บหู เงี้ยค่ะ อ่า นะคะ แล้วก็ fit test การใส่ เอ็น เก้าห้า สิ่งที่ขาดไม่ได้คือ fit test ทดสอบนะคะ fit test ก็คือทดสอบว่า อ่า หายใจออกว่ามีลมรั่วหรือไม่นะคะ ถ้ามันรั่วก็กดลวดตรงจมูกอะค่ะ ให้มันกระชับเนาะ คราวนี้ อ่า คราวนี้หมวกกับแมสใส่อันไหนก่อน อ่า พี่อยากจะให้เห็นว่า อ่า บางคนใส่หมวกก่อนแล้วค่อยใส่แมส อ่า ลองดูไม่เชื่อมันจะมีปัญหา อ่า เดี๋ยว อ่า ฉุนลองถอดแมสก่อน แล้วใส่หมวก กับเท่ใส่แมสแล้วใส่หมวก คราวนี้เวลาใส่อะค่ะ อ่า ถามว่าเราใส่ได้ไหม เราใส่ได้ ใส่ไหนก่อนก็ได้ แต่เวลาถอดถอดให้ถูก อ่า ไม่ใช่ไม่ใช่ เอาถอดแมสก่อน ฉุนถอดแมสออกก่อน ถอดแมสเอ็นเก้า เอ็นเก้าห้าออกก่อน แล้วใส่หมวก อ่า อ่า ใส่ อ่าค่ะ อ่า แล้วฉุนใส่แมส อ่า ฉุนกับเพ่จะใส่แตกต่างกันนะคะ แต่เวลาถอดเนี่ย <laughs> เอาใหม่ เอา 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 เอาสอด สอดใต้ เอามือวางก่อน เออ เออ สอดใหม่ อ่า โป๊ะ ครับ ดึงทีละเส้น โป๊ะไว้ อ่า บนไว้เหนือหู ล่างไว้ใต้หู อ่าแล้วก็กด fit test นะคะ อ่าเอาใส่ ถามว่า surgical mask จำเป็นต้องใส่ไหมนะคะ ถ้าเราต้องการเอา เอ็น เก้าสิบห้า มา reuse หมายความว่ากลับมาใช้ซ้ำ ก็ควรที่จะต้องใส่ surgical mask ข้างหน้านะคะ อ่า ใส่แว่น จำไว้เสมอว่าเวลาใส่เนี่ย คุณจะใส่ชิ้นไหน เวลาถอดอันไหนอยู่นอกต้องถอดก่อนนะคะ อ่า ครอบเอาหมวกขึ้นไป
เอาฮูดฮูดขึ้นไป
เอาหัวขึ้นไป อ่ะ อันนี้นะคะ ถ้าเราดูแลคนไข้ที่เคลื่อนไหวหรือว่ามีแอโรซอลที่ไม่ได้เป็นเวลานานนะคะ เราจะใส่แค่นี้ก็ได้ ไม่จำเป็นต้องมี face shield ก็ได้ถ้าเรามี goggle แล้วมีแว่นตาแล้วนะคะ แต่ถ้าเราเป็นหัตถการที่มีความเสี่ยงสูง ใส่ tube หรือต้อง ซี พี อาร์ นานๆ หรือต้องไปเจาะปอดเจาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ก็อันนี้คือ อ่า แบบ C นะคะ ก็ต้องใส่ให้ครบเลยนะคะ อ่า อันนี้เมื่อใส่ครบแล้วนะคะ ก็ อ่า ติดกาวอะไรเรียบร้อยกันน้ำได้นะคะ อ่า ถ่ายรูปก่อน อ่า ถ่ายให้ให้เพื่อนดูก่อน
เจอเก่งๆยังไงก็ไม่รู้อะ
<laughs> ดูเก่งๆอ่ะ นายแบบนะฮะอันนี้นายแบบ อ่า อากาหันมา หันมานะคะ คราวนี้ถ้าเกิดว่าเราจะถอด สมมติว่าเราไปทำไปเคลื่อนไหวคนไข้ เราไปยกคนไข้จากบ้านมาแล้วขึ้นรถเสร็จแล้ว เราจะถอดชุดนะคะ การถอดชุดให้เราพึง พึงนึกเสมอว่าสิ่งที่มันสกปรกที่สุด ควรจะถูกออกก่อนและอยู่ชั้นนอก คิดว่าสิ่งไหนที่มันสกปรกที่สุดที่เราไปสัมผัสคนไข้เยอะสุด อ่า ถุงมือ ฉะนั้นเวลาถอดถุงมือนะคะ ถุงมือเนี่ยมันก็มีเทคนิคในการถอด คือถุงมือเนี่ยมันเปื้อนทั้งคู่ใช่ไหมคะ แต่เวลาเราถอดเนี่ยให้เราหยิบ หยิบไม่ให้โดนชั้นที่สอง อ่า อย่าให้โดนขอบเสื้อ อย่าให้โดนอะไร คือหยิบตรงกลางเลย อ่า แล้วจับไว้ จับไว้ก่อน เดี๋ยวทีละช็อต อ่า เท เท เทถอดยัง อ่า ถอด อ่า เทช้าๆทีละคน ถอดจึ๊บ อย่าโดนนะ อ่า อ่า ถือไว้ แล้วคราวนี้ถุงมือฝั่งนู้นเป็นชั้นที่สอง อ่า เทกำถูกต้อง กำไว้ก่อน อ่า กำไว้นะคะ ถุงฝั่งนู้นเป็นถุงมือชั้นที่สองแล้ว แต่ฝั่งนี้เป็นถุงมือชั้นที่หนึ่ง ฉะนั้นห้ามเอาถุงมือชั้นที่สองโดนถุงมือชั้นที่หนึ่ง ถ้าจะโดน ถ้าจะโดนต้องโดนด้านใน ใช้นิ้วเขี่ยด้านในของถุงมือฝั่งนี้ ถุนฝั่งนู้น เขี่ยด้านใน ไม่ใช่หยิบนะ เขี่ยขึ้นมาซ้อนด้านใน ห้ามโดนด้านหน้า โดมนะคะ อ่า ทำเหมือนเท่นะคะ เขี่ยขึ้นมา อ่า เสร็จปุ๊บ เราจับด้านในได้ อ่า แล้วก็หย่อนลงถังขยะนะคะ อ่า ทิ้งลงถังขยะ ไม่ต้องไปกำมันแล้วค่ะ ตอนนี้พอเรา เราเป็นถุงมือชั้นที่สองแล้วใช่ไหม ไม่ต้องไปกำมันมากแล้ว ก็คือหย่อนไปเลยนะคะ ห้ามไปสัมผัสมันเยอะเนาะ อ่า คราวนี้สิ่งที่สกปรกรองลงมาคืออะไรอยู่ด้านนอก เฟสชิล ใช่ไหมคะ คราวนี้เฟสชิลเนี่ยด้านหน้ามันสกปรกอยู่แล้วนะคะ แต่ถุงมือเป็นชั้นที่สอง ฉะนั้นเวลาเราจะถอดเฟสชิลให้เราใช้นิ้วชี้เนี่ยค่ะ เข้าไปตรงขมับ แล้วยืดยางออก ยืดออกแล้วก็เอาออกจากหัวเรา อย่าเลื่อนไปมานะคะ ที่เดียวสัมผัสให้น้อยที่สุด อ่ะ แล้วก็ทิ้ง หย่อนลงไปเลย อ่ะ นะคะ คราวนี้ถามว่าบางคนบอกว่าต้องถอดหนึ่งชิ้นแล้วต้องล้างมือ แต่คราวนี้ถุงมือขอแนะนำว่าการที่เราล้างมือกดเจลล้างมือในถุงมือนะคะ อ่า มันไม่ได้ฆ่าเชื้อถ้ามันไม่แห้ง แอลกอฮอล์จะฆ่าเชื้อเมื่อมันแห้งนะคะ ถ้าเกิดมันเปียกอยู่เนี่ย มันเป็นการเพิ่มที่เชื้อจะมาจับกับหยดน้ำที่แอลกอฮอล์ไม่ได้ทำงานนะคะ ฉะนั้นห้ามล้างมือในถุงมือนะคะ อ่ะ ขั้นตอนต่อไปก็คืออะไรอยู่นอกสุดตอนนี้ที่สกปรกชุดใช่ไหม อ่ะ โคเวอร์ออล คราวนี้เวลาเราเราต้องลอกก่อน ลอก ลอกเสื้อค่ะ ลอกกาว เราแปะกาวไว้ใช่ไหม ได้แปะไหม อ่ะ ไม่ได้แปะเหรอ อ่ะ ถ้าเรา <laughs> ประหยัดใช่ไหมคะ อ่ะ แต่ความจริงแล้วเราต้องแปะนะ เพราะเราไม่รู้หรอกเกิดน้ำกระเด็นหรือว่าไปเจอเคสที่แบบว่ามันมีน้ำหรือสารคัดหลั่งเยอะๆอย่างเงี้ย อ้วกพุ่งใส่เราอย่างเงี้ยค่ะ อ่ะ เราแกะแกะสมมติว่าเราแกะ อ่ะ แกะกาวเสร็จ คราวนี้เรารูดซิป การจับรูดซิป ห้ามโดนผิวหนังคอ ให้โดนแต่ซิป มือสองอันช่วยกันได้ อ่ะ รูดลงมาตรงๆ ถ้าเราทำไม่ตรงมันจะหนีบ ซิปมันจะหนีบ แล้วก็จะซิปตาย คราวนี้แหละ มันจะเกิดปัญหา อ้าว ฉุน อ่ะ <laughs> อ่ะ อย่าจับด้านใน คือทุกอย่างเราสัมผัสด้านนอกได้หมด แต่ห้ามไปจับด้านในหรือโดนเสื้อหรือผิวหนังเรานะคะ อ่ะ คราวนี้เวลาเรามาจับ เราก็ถอดหัวออกไปก่อน ถอดหมวกอะค่ะ ถอดออกจับด้านนอกได้นะคะ แต่ห้ามโดนด้านใน เราถือว่ามือเราสัมผัสไปแล้วนะคะ อ่ะ แล้วก็ถอด ถอดออก จับด้านนอกอย่างเดียว ถอดไหล่ อ่า เท่นี่ไม่ได้ถอดเสื้อเองแน่เลยเนี่ย
ชุดมันครับ
<laughs> ฉุนถอดเองบ่อย ดึงลงมาค่ะ จับด้านนอกนะ ห้ามจับด้านใน อ่า จับข้างนอก อ่ะ ถ้า
ดึงลงมา
ถ้า ดึงลงค่ะ แต่ถ้าคนนี้ อ่ะดึง อ่ะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอากองไว้ที่เท้าก่อน เอารูดลงมากองที่เท้า
เอ๊ะ
เทเอาปล่อยเลยค่ะ อ่าถ้าจับด้านในจับได้ แต่ถ้าปล่อยลงแล้วห้ามโดนกางเกงดำอ่าอ่ะคราวนี้รูดลงรูดลงที่ขา รูดลงมาจับด้านในได้ แต่มือถุงมืออย่าโดนขากางเกงนะ ห้ามโดนขากางเกงสีดำถุงมือห้ามโดนกางเกงสีดำค่ะ อันนี้แล้วคราวนี้ถอดทีละข้าง เดี๋ยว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 อ่าเอาขาข้างไหนเอาเท่ก่อนเอาทีละคนอ่าเท่เท่รูดลงมารีดรูดลงมาขาข้างเดียวเนี่ยไม่ต้องเอาถุงเท้าถุงเท้ายังไม่ต้องไปจับมัน
ข้างข้างในยังไม่ต้องเอาออก
อ่ารูดลงมาให้ถึงข้อเท้ารองเท้าบูทแล้วอ้อมเอาเอายางอะค่ะอ้อมส้นอ้อมส้นรองเท้าบูทอะอ่ะยกยกส้นขึ้นอ่ะยกอ่ะถอดลงออกมาเลยพูดออกมาเออถอยหลังไปปื๊ดถอยหลังก้าวอ่าแล้วก็ถอดอีกข้างนึงอย่าให้ถุงมือโดนถุงกางเกงสีดำนะ <laughs> ยิ่งกลัวยิ่งโดน
เอ๊ะทุกคนมองมาที่เทหมดเลย
โอเคถอยถอยเอาชุดกองมาข้างหน้าอ่ารวบถุงมือที่จับอยู่นะถุงมือน่ะจับชุดได้เลยปึ๊บใส่ถังขยะนะคะอันนี้อันนี้น้องพยาบาลต้องดูด้วยนะแล้วก็เจ้าหน้าที่ถ้าเรารวบเนี่ยพยายามรวบให้มันน้อยแล้วยัดใส่ไปในถังขยะเลยนะคะถุงมือเราก็ยังเหลืออยู่เนาะอ่าคราวนี้ถุงมือคู่นี้มันเยินมากแล้วนะคะฉะนั้นเราควรถอดมันออกเนาะถอดออกเหมือนกันจับค่ะอย่าให้โดนเนื้อเนื้อแขนเราอะถอดยังไงปึ๊ดอ่าอ่าคราวนี้ฝั่งนู้นเป็นเนื้อโดนเนื้อได้สอดเข้าข้างในปึ๊ดอ่าแล้วก็ทิ้งพับแล้วคราวนี้ก็ต้องมีการล้างมือเจลล้างมือ
นู่นจ้ะ
เอาไปไหนอ่ากดเจลล้างมือนะคะคราวนี้ถ้าเราเป็นมือเปล่าและถอดหนึ่งชิ้นล้างทุกครั้งนะคะอ่าล้างกดหน้าหลังปั้นโป้งปลายข้อให้ทั่วด้วยนะคะหน้าหลังปั้นโป้งปลายข้ออ่าคราวนี้ถอดถอดอะไรอ่าตอนนี้อะไรอยู่นอกสุด
รองเท้า
จะเอาหอดหัวหรือหอดเท้าก่อนจะหอดหัวหรือหอดเท้าก่อนดีอ่าถอดข้างบนก่อนก็ได้นะคะแต่แมสนี่ต้องคงคงอยู่นะอ่าถอดถอด goggle ก่อนถอดแว่นเออเวลาถอดแว่นถอดคล้ายๆ face shield เอาให้มันออกดันออกมาเงี้ยถ้าจะจับก็จับดันถ้าจะสอดก็สอดดันอ่าแล้วก็ทิ้งไป อ่ะ ล้างมือ ล้างมือ ถ้ามือเปล่าต้องล้างมือทุกครั้งนะคะ เพราะเราไม่รู้หรอกว่าแว่นตานั้นน่ะเราอาจจะไปโดนเชื้อหรือพลาดตอนไหนเนาะ คราวนี้ระหว่างเท่กับฉุนจะมีข้อแตกต่างนะคะ การที่ใส่หมวกก่อนกับใส่หมวกหลังเนาะ คราวนี้ของเท่เอาเท่ก่อนนะ เท่ถอด เอ่อ หมวกออกก่อน ถอดหมวกออก เวลา อ่า ถ้าหยิบ หยิบได้ แต่ควรสอดเข้าข้างในแล้วหยิบสะบัดออกนะ เออ อ่ะ อันนี้ทิ้ง อ่า ล้างมือ นะคะ อ่า คราวนี้ถ้าเกิดว่าเท่ ตอนนี้อยู่ใน cohort สมมุติว่าอยู่ใน cohort นะคะ อยู่โซนถอดเนาะ คราวนี้เท่จะต้องใส่ เอ็น เก้าห้า กลับเข้าไปข้างใน แมสที่จะต้องถอดก็คือ surgical mask ต้องทิ้งนะคะ อ่ะ งั้นถอด surgical mask ออก อ่ะ แล้วก็ล้างมือ อ่ะ คราวนี้มาที่เท้านะคะ มาที่เท้า อ่า เท่ถอดรองเท้าบูททีละข้าง เหยียบการถอดรองเท้าบูทขึ้นส้นก่อน ไม่ ไม่ ไม่เอาเท้า เอ่อ ยังไม่ต้องไปจับมัน เอาส้นซ้าย ดัน อ่า เหยียบส้น อ่า ถอด อ่า ดันส้นก่อน อ่า คราวนี้ถอดทีละข้าง ถอยหลัง ปึ๊ด อ่า ถ้าอย่างเงี้ย ถ้าอย่างเงี้ย ถ้าเป็นซาไม่ได้นะคะ เพราะว่ารองเท้าบูทเนี่ย มันอยู่นอกสุด บางทีไปลุยน้ำลุยโคลนลุยเชื้อมานะคะ เราจะเอาถุงเท้ามาเหยียบส้นอีกไม่ได้ เหตุผลที่ให้ขึ้นส้นก่อนเนี่ยค่ะ คือเราจะได้ถอดฝั่งนั้นได้เนาะ ถ้าจะจับ จับด้านในรองเท้าบูท ถ้าไม่จับได้จะดีที่สุด ถอด ถอดแบบไม่จับได้ไหม อ่า ลองถอดแบบไม่จับ จับรองเท้าครับ อ่า ถ้าจะจับ จับด้านใน อ่า จับด้านในช่วย ลองเอาถุงเท้านั่นแหละ เอาถุงเท้าละลองมือ
เราแบบเราสามารถถอดชุด ppe ตอนแรกพร้อมกับรองเท้าได้ไหม
ถอดได้ไหมได้ แต่คราวนี้เวลาถอดออกแล้ว เวลาเราจะจับหรืออะไรเงี้ย เราอย่าไปโดน ถอดฟืดออกมา บางคนมันจะถอดทั้งรองเท้าทั้งอันนี้ออกมาพร้อมกัน แต่เวลามันจะมา มาขี้ออกอะ ตอนที่มือเราขี้ออกทิ้งแยกอะ มันจะเกิดการฟุ้งกระจายได้ ไม่ออกเพราะรองเท้าครับ อันนี้นะคะ เวลาเลือกใส่รองเท้านะคะ จำเป็นเนาะ อ่ะ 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 ลอง อ่ะ ถอด ถอด ถอดให้ได้ก่อน อ่ะ ถอดแบบไหนก็ได้ อ่ะ ถอดไม่ออก เออ เออ อ่ะ ล้างมือ ล้างมือนะคะ แล้วก็ถอดถุงเท้าออก ถอดถุงเท้าสอดเข้าไปข้างในอ่ะ อ่า เราล้างมือเอี่ยมแล้วโดนกางเกงสีดำได้ แต่ไม่โดนด้านหน้า ปึ๊บ ถอยไปข้างหลัง ปึ๊บ แล้วก็ทิ้ง อ่าอีก
นั่นแหละนั่นแหละ
ปึ๊บ น่ะโดนแล้วนะ <laughs> ต้องมีสตินะ เออ แล้วก็ทิ้งนะครับ แล้วก็ล้างมือนะ พออ่ะล้างมือ ล้างมือเสร็จ ออกมายังบริเวณของ cohort เนาะ เช็ดแอลกอฮอล์พื้น สมมุติว่ามันมีพรมแอลกอฮอล์อยู่ เช็ดเหยียบพื้นแอลกอฮอล์แล้วเข้ามาในโซน cohort นะ เสร็จปุ๊บ เราต้องมาถอด เอ็น เก้าห้า นะคะ ถอด เอ็น เก้าห้า ในถังขยะอีกรอบนึง หรือกลับไป reuse นะคะ กลับไป reuse เหมือนเข้าตู้อบอะนะคะ เนาะ อ่ะ คราวนี้การถอด เอ็น เก้าห้า อาเทศ ถอดทีละชิ้น เอา เอา ถอดทีละเส้น อ่า ดึงเส้นล่างมาก่อน ให้ดึงเส้นล่างก่อนนะคะ อ้อมหัวมา เงยหน้านิดนึง ตึงไว้ ตึงไว้ข้างล่าง เดี๋ยวมันจะดีด อ่า ตึ จับไว้ จับแบบเนี้ย อ่า แล้วก็ฝั่งนู้น ดึงข้ามออกมา เงยหน้าไว้นิดนึง ให้มัน อ่ะ กั้นหายใจนะ จึ๊บ เทคนิคนึงก็คือขณะที่หน้าโล่งๆ ให้เรากั้นหายใจนะคะ ก่อนที่เราจะไปหยิบ surgical mask มา อ่า อันเนี้ย กั้นหายใจแล้วทิ้งเลย ทำให้เร็วนะ <laughs> ทำไม่ได้ อ่า ไม่เป็นไร อ่ะ จะหายใจก็ได้ อ่ะ ทิ้ง ทิ้งนะคะ แล้วก็ละรีบล้างมือเร็วๆ แล้วเราก็ไปหยิบ surgical mask มาใส่เนาะ เออ เสิร์ฟ surgical mask อันนี้นะคะ ถ้าเรากั้นหายใจได้จะดีที่สุด เพราะว่าความซวยเราไม่รู้หรอก เกิดอีเพื่อนข้างๆไอขึ้นขึ้นมาขณะที่เราถอดนะคะ เนาะ อ่ะ โอเค อันนั้น อ่ะ เสร็จแล้ว ต่อไปฉุนนะ อ่ะ ฉุน คราวนี้ของฉุนเนี่ย หมวกอยู่ข้างในนะคะ แล้ว อ่ะ ฉุนถอด อ่ะ ล้างมือเสร็จแล้วเนาะ แล้วก็ถอด surgical mask ออก ถอดแมสข้างนอกออกทิ้ง อ่ะ ทิ้ง ฉุนอย่าไปจับทั้งผืน จับแต่เส้นมันเวลาทิ้งอ่ะ เนาะ อ่ะ ล้างมือ อ่ะ คราวนี้ฉุนถอดถุงเท้าก่อน เพราะว่าอะไร เพราะว่าอะไร เพราะว่าแมสเนี่ย เอ็น เก้าห้า หมวก เห็นไหมคะ ถ้าเราใส่ เราจะไม่ ถ้าฉุนแบบนี้ ฉุนจะเข้ามาในโซน แต่งตัวของ cohort ใช่ไหม จะเข้ามาโซน โซนด้านหน้าระเบียงสะอาดแล้ว ถ้าฉุนเข้ามา ฉุนจะต้องถอดแมส ถอด เอ็น เก้าห้า ทิ้งที่ ที่บริเวณใน cohort ตรงหน้าห้องเลย เพราะอะไร หมวกใช่ไหม หมวกแมสอย่างเงี้ยค่ะ เพราะนั้น อ่า พี่ถึงให้ฉุนถอดถุงเท้าก่อน อ่า ถอดถุงเท้าออก อ่า แล้วก็ทิ้งเลย อย่าเพิ่งไปวางกันนะคะ ต้องทิ้งนะ อ่า ปื๊ด ทิ้ง อ่า คราวนี้ล้างมือ อ่าคราวนี้ล้างมือ คราวนี้ถ้าถอด เอ็น เก้าห้า ถอด เอ็น เก้าห้า นะคะ ถ้าเราจะเอามา reuse ได้ไหม ได้ แต่ต้องหิ้วเข้ามาอีกนะคะ มันก็จะเสี่ยงถ้าเกิดเป็นสถานการณ์ที่มันฟุ้งเยอะๆ เปื้อนเยอะๆแล้วนะคะ อ่า คราวนี้ถ้าถอด เอ็น เก้าห้า อ่า ถอด เอ็น เก้าห้า ทีละเส้นออก คราวนี้อยู่ใน cohort นะ ถอดต้องกั้นหายใจ เพราะตัวเองจะต้องทิ้งในหน้า cohort ไม่ได้เข้ามาในเขตเจ้าหน้าที่นะ เออ อ่า ถอดก่อน อ่า ดึงไว้นิดนึงนะคะ อ่า เห็นไหมคะว่าถ้าใส่หมวกแล้วเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้ อ่า หมวกก็จะรูดบ้าง อ่ะ ทิ้ง ทิ้งปุ๊บ อ่า กั้นหายใจกดจึ๊ดๆๆ ด้านหลังไปโป้งไปข้อ เสร็จแล้วก็ถอด ถอดอึ๊บ ทิ้ง พับ ก้าวเข้ามาในแดนของโคลนสะอาดใช่ไหม อ่า แล้วก็มาเอาแมสนะคะ อันนี้เนาะ คือถามว่าบางครั้งมันก็ต้องมีการผิดพลาดในการใส่ลำดับขั้น แต่เราต้องรู้วิธีแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า และการถอดที่ถูกต้องว่ามันผิดไปแล้วอะ แล้วเราจะมาเอาขั้นตอนว่าต้องใส่ให้ตามขั้นตอนที่ท่องมาไม่ได้นะคะ คือถ้าพลาด